ของเรา เมื่อเราเดินทางผิดก็ไม่มีใครมาให้กำลังใจ เราจะต้องเป็นตัวของตัวเอง
กูเดินมา
ใช่ไหมก็เดินออกไป
เจออะไรเต็มเลย
ผม
อ๋อ
มึงดูนะ
เพราะนั้นเมื่อเราอยู่ในระบบของโรงเรียนเราก็ต้อง
ผมเนาะ ผมยังไม่สุด
ยอมที่จะฟังครูบาอาจารย์สั่งสอนนะ เพราะรัฐบาลจ้างครูมา
เอาแล้วเน็ต
ครูทุกท่านน่ะ
เน็ตไปอีกแล้ว
หน้าที่ของครูก็คือ สั่งได้ลูกสั่งสอน อบรมบ่มนิสัย เห็นไหมหน้าที่หลักเลย สั่งสอนอบรมบ่มนิสัย อาจจะมองไปที่ครูที่ ไม่ดีก็มีเนาะกระทำชำเราเด็กโหดร้ายมันก็มีในสังคมเขาขาดคุณธรรม เราเนี่ยโชคดีนะเราอยู่ที่นี่ ไม่มีครูที่โหดร้าย กระทำชำเรา เราคืนเนาะ โรงเรียนใหญ่ๆไม่ธรรมดา ถ้านานาคุณได้ครูบาง ไม่ธรรมดา อยากให้พูดเลย และเฉลิมพระเกียรติสุดยอดครู ไม่มีครูผู้ชายคนไหนโหดร้ายกระทำชำเรา เอาเกรดครู มีไหมเฉลิมพระเกียรติ ถ้าไม่ไปนอนด้วยถ้าไม่นู่นนั่นนี่จะไม่ให้เกียรตินู่นนั่นนี่มีไหม แต่รอบๆเรามี เข้าใจเนาะ